เฌอเบ็ทพาเนี่ย
เป็นไรคะ สวัสดีค่ะ
อยู่กับช่องเชอร์เบฟันนี่วันนี้เรามาเข้าเซเว่นกันนะคะพี่หมีเข้าไปก่อนแล้ว
อยู่ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ แล้วเฌอเบ็ทล่ะ กำมัวแต่ปลดกระดุม
เฮ้ยจะไม่
เดี๋ยวดูก่อน ปลดกระดุมอะไร ไปเร็วไปเร็วค่ะ ไปเร็วค่ะ ดูนี่เห็นน้องเล่นไหมทุกคน เห็นน้องเล่นไหมเล่นมาก่อนอ่ะไปหลบทางหน่อยเร็ว
เมื่อกี้ไปแอบไปดูอะไรมา
ไปดูอะไรมาคะ ฮะ
มือกู
มีไหม สีอะไรคะ
สีเหลือง
กินแล้วไม่เห็นอร่อยเลยเหม็น เหม็นน้ำมันงามาก
ลูกแยกของ
นี่แม่อุ๊มีเงินให้คนละ50 บาท
ไม่รู้อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่เอาแล้วค่ะ อันนี้ไม่เอาแล้วค่ะ ดูหนูคนโป๊ะ
เฮ้ยไม่เอา
<laughs> ตอนนี้นะคะเวลา 3 ทุ่มแล้วนะคะ
มีคนวิธีอ่ะ
ทุกคนแม่อุ๊ก็เลยแวะ
เอาตัดด้วยนะ
โอตัดด้วยเหรอ ไม่ได้หรอก อันนี้ที่เราซื้อไง
ไม่สอง
29 บาท เอ้ย 39 บาท
จริงๆอ่ะแม่อูซื้อไอเม็ดอันนี้มาใช่ไหม
แล้ว
คือเอาเลย
สองชิ้น39
เอาเลยกินรสนี้ปกติ
แล้วอันนี้มีไหม
ไม่น่าจะหมด
อ๋อที่แม่อูซื้ออันเนี้ยเหรอ แสดงว่าไม่มีคนกินที่มันเป็นแอลมอนด์ ใช่ไหม เอาเร็ว50 บาทนะ ทำเวลาด้วยค่ะ
เอามานี่หน่อย
ทำไมวันนี้เราถึงมาเซเว่นดึกออมเล็ต
ว่าเราไปดูหนังมาแล้วก็กินข้าว
ไปดูหนังเรื่องอะไรคะ
ไปดูหนังเรื่องซอมบี้ผีโซฟี่บูซ่าบูซ่า
เรื่อง ไม่ใช่ จุลศิษย์
Jurassic World นะคะ ก็เลยดึกป่ะ เร็วๆ เอาอะไรคะลูกคนละ50 บาทนะ วันนี้งบของเรา ไม่เอาค่ะ no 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 เหม็นจะตาย เหม็นน้ำมันงาลูก ไปลูก ไม่เอาค่ะ แล้วเอาหมึกกรุบให้มันจบๆไป
เอาไป
อ่ะ หมึกกรุบให้มันจบๆไป อ่ะ ทุกคนคนละ25 ซอง25ได้แค่2 ซอง อ่ะ เอาไปค่ะ ได้แค่2 ซอง เฌอเบ็ทเอาไหม เอาไหม เฌอเบ็ทไม่เอาหรอ อย่าทะเลาะกัน เอาไหม พี่ออมเล็ตจะเอาค่ะ เป็นอะไรเนี่ยเฌอเบ็ท งงนะเนี่ย งงนะเนี่ย
ไม่นะนี่
เฌอเบ็ทเอาอะไร หนูเอาอะไรเฌอเบ็ทนี่ดูกระดุมทุกคนดูกระดุมกำลังจะถอดเสื้ออาบน้ำแล้วนะ
ติ๊ก ตัว ติ๊กตัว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 
อ่ะเร็วๆค่ะ แม่อูไม่มีตังค์เพิ่มให้นะ ต้องเข้าใจนะ
คนละ50
หอมเลยเป็นเท่าไหร่
ลูกเหลือ5 บาท
เหลือ5 บาท อ่ะ
14 บาท
ไม่เอาค่ะ
เชเบตพี่ให้5 บาท
เฌอเบ็ทไร้สาระมาก
เชเบตพี่ให้5 บาท
ไม่เอาค่ะ
จะแบบได้55 บาทจะไปซื้ออะไร
ดูเบสดิกินอะไรไร้สาระมากๆเลยเพื่อนๆ
อ๋อ เดี๋ยว ออเดียวออ
ระวังลื่นนะทำไมทุกคนดูลีลาไม่รีบหน่อยเลยพรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนแต่เช้านะลูกไปจ่ายตังค์ก่อนไป
ไม่รีบอะไรเสร็จแล้ว เอา
เอาเงินมาให้เฌอเบ็ทถ้าเฌอเบ็ทช้าก็ไม่ต้องเอา
มันจะมีที่สุดเลยของเขา
พี่ออมเล็ตไปจ่ายตังค์แล้วนะ
อันนี้กี่บาทคะ
ที่บ้านก็มีแม่ซื้อไปแล้วไง
10 บาทเองชอบไหม
แล้วแต่ เดี๋ยวแม่อุกินเองนะอันนั้นอะ ได้
ไม่ได้มันจะได้เหรอ
ไปเร็วพี่ออมเล็ตจ่ายตังค์แล้วเร็วๆพี่ออมเล็ตจ่ายตังค์แล้วไม่เอาค่ะอันนี้ไม่เอา no no ค่ะเอาอย่างเดียว
อันนี้ก็ได้
ไม่เอาค่ะ หนึ่ง เดี๋ยวแม่จะจัดการเฌอเบ็ทนะสอง
กี่บาทแล้ว
ไม่รู้ค่ะ
มานับที่10 20 30
20 บาทพอแล้วป่ะครบ ละ นี่ออมเล็ตเขาซื้อเรียบร้อยแล้วทั้งหมดเท่าไหร่เหลือให้น้อง5 บาท ออมเล็ตค้างเปื้อนอะไรนี่ อุ้ยไม่ได้ตังค์ไม่พอค่ะ
เชียนี่
ตังค์ไม่พอ30 บาท
ลืมไปไม่รู้ว่ามันมีตังค์ดิ
เนี่ยเฌอเบ็ทเอานี่ได้นะ10 20 30
สี่
30 40 50เนี่ยต้องเอานี้ไปเก็บอันนี้อะไรก็ไม่รู้ ไปเอานี้อันหนึ่งได้ไป
อุ้ยใครกันเนี่ยอุ้ยตัวหู
ออมเล็ตน้องเจ็บออมเล็ตนะ
อะไร
เข้าหู
อะไร
มันเข้าหู
มันโดนน้อง
จะเข้าได้ไง
น้ำเข้าหูน้ำมันโดนจนนี้มันเจ็บ
อ๋อน้ำกระเด็นแม่อุนึกว่าอันนี้มันกระเด็น
มันแสบได้ไง
อันนี้มันเจ็บโอ๊ยเจ้ามันจะเราไม่ไปแก่มันจะกระเด็นน้ำอ่ะ
ก็เรียนน้ำมันแสบเหรอ ใช่ไหม แล้วจะไปกินเข้าไปได้ไง
ไปค่ะเดี๋ยวไอติม
หนูไม่ได้กินสักหน่อย
อย่าทะเลาะกันไปเอาอันนี้ก่อนไปจ่ายเงินมานี่เฌอเบ็ทมานี่เอาวางไว้นี่แหละลูก เนี่ยออมเล็ตสมใจเนาะรีบกินเดี๋ยวขึ้นรถทิ้งนะ รีบกินค่ะ ทำไมต้องกินหมึกกรุบบ่อยๆด้วยอ่ะแม่อูเบื่อแล้วนะ แล้วกินอ่ะเสื้อผ้านะทุกคนเลอะเทอะไปหมด
เยอะ
แม่อูก็เลยไม่อยากให้เขากินไงไปเร็วไปจ่ายตังค์เร็ว
แต่ก็อยากกินขนมออมเล็ตนะ
ช่วยไม่ได้ลูกอยากกินหมึกกรุบเอง เฮ้ยพอเหรอเฌอเบ็ทไม่พอ อันนี้ต้องไปเก็บอันนึง เอาไปเก็บอันนึงอ่ะอันนี้เก็บ
พี่คะใส่ถุงเย็นไหมคะ
ใส่ค่ะ อุ้ยนี่ไงออมเล็ตออมเล็ต นี่ หมึกกรุบหันหลังนี่กระเด็นไปหมดเลย เห็นไหม นี่ หนักเลยเดี๋ยวออมเล็ตกลับบ้านนะเจอกันนะ เจอกันจริงๆกินแล้วมันเป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลย
ของลูกค้า59 บาท
เฮ้ยไม่พออ่ะเฌอเบ็ท เอาออกอันนึงได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เอานี้ออก
ไม่เอา
งั้นเอานี้เก็บเลยนะ ไม่งงไงเร็วๆเขาจะคิดเงิน เอานี้ไปเก็บค่ะ เธออยากเอาอันนี้เองอ่ะ เดี๋ยวให้พี่เขาเก็บให้แล้วกันนะ เดี๋ยวแม่อุจะไปจัดการออมเล็ตด้วยนะ
ลูกค้า2รายการ49ค่ะ
ค่ะ49ค่ะ
ลูกค้ากด all member ได้เลยนะคะ
ค่ะเป็นไงงอน
มากินแล้วนะ
ไม่ได้
มาช่วยพูดหน่อยนะ
รู้ใช่ไหมกลับไปทำโดนทำโทษอ่ะ นี่เสื้อผ้าเฌอเบ็ทนะคะเปื้อนหมึกกรุบนะคะ ซึ่งมันจะซักยากมากเลยนะคะ โอเค ทุกคนเฌอเบ็ทกลับไปนะ จัดการออมเล็ตด้วยนะ อย่าลืมเตือนแม่อูนะ โอเคไหม
โอเคค่ะ
ปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้เจ้า SHERBET FUNNY นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย